สวัสดีครับ วันนี้ไปซื้อ ไปรับจักรยาน ไปรับจักรยานกันนะฮะ พา ลุงมาเอาจักรยานนะครับ จะได้ออกกำลังกายลดพุงกันเนาะ ก็พอดีอยากได้จักรยาน มือสองกันนะครับ เป็นครั้งแรกที่เราดูจักรยานในตลาดจักรยานใน Facebook นะครับผม ก็ เอ่อ search หาใน Facebook เอามีคนขายจักรยานด้วย แล้วก็ ในระยะทาง แถวแถวบ้านก็คือ สามสิบ กิโลนะครับ ก็มีอยู่หลายร้อยคันอยู่นะฮะ มีขายเยอะแยะเลย เราก็ลองดูคันที่ถูกใจนะ ได้ในราคาที่สมน้ำสมเนื้อนะครับ คือจักรยานคันนี้ราคา หนึ่งร้อย ยูโรนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสภาพจะเป็นยังไงนะครับสำหรับราคานี้แล้ว วันนี้เรานัดกับคนขายไว้นะฮะ จะไปดูกัน ดูว่าจะผ่านไหม ลุงจะซื้อหรือไม่ซื้อ ซื้อไหมลุง ลุง
ก็ต้องดูก่อนนะเนาะ
ลุงบอกดูก่อน ไม่ถูกใจไม่ซื้อนะ ลืมต่อด้วยนะ
ต่อ
ไปดูเดี๋ยวต่อได้ ต่อได้ต่อไหมลุง เดี๋ยวลุงบ่นแล้วโอ้ยนี่โซ่ก็เก่า ยางก็ไม่มี ห้าสิบแล้วกัน <laughs> ต่อไปคนไทย <laughs> ครึ่งครึ่ง
ต้องดูสภาพอะเนาะเราก็บอกไม่ได้ตอนนี้
อืม ก็ไม่ไกลเนาะสามสิบกิโลครับไป
มันเป็นอะไร สิ ประมาณประมาณ
ตรงนี้ก็ชมบรรยากาศรอบข้างมาก่อนนะครับ
ต่างจังหวัดต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดวันนี้มาต่างจังหวัดกัน เดี๋ยววันนี้ลุง ได้รถปุ๊บไปเลยนะ
ฮะ
ออกทัวร์เลย สี่สิบกิโลเลย
โอ้โห
เดี๋ยวอาจารย์เป้มาเช็ค
เช็คสภาพก่อนเถอะ
เครื่องให้ เช็คสภาพเครื่องให้ ได้มาแล้วนะครับ หนึ่งร้อย ยูโรโหสภาพนี้ สมราคาครับ ล้อยังดีอยู่ ยางยังดีอยู่นะครับ แล้วก็ระบบเกียร์ผ่านนะครับ นะแต่เบาะเนี่ยมันปรับไม่ได้นะฮะ ต้องใช้ไขควงไขเอาหน่อย เดี๋ยวไปปรับเอาที่บ้าน เดี๋ยวรออาจารย์เป้มาดูให้
สูงแค่เอวอะต้องใช้บันไดบันไดลิงปีนอะ
เห็นไหม
<laughs> สูงชิบเป๋งไง
<laughs> ลุงคราวนี้พุงยุบแน่เลย ปั่นทุกวันนะลุงนะ อืม เออไอ้นี่ยังไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวลุงต้องไปซื้อโซ่ เมื่อกี้ลืมถามมันนะมีโซ่ให้ไหม อืม
ให้มันแถม
ใช่ ไปใส่ได้ไหมลุง โอ้นี่เรามาดูกันนะครับว่า เราจะขนกลับไปได้ไหม สภาพนะครับ อืม หนึ่งร้อยยูโรครับผม สภาพสมราคามาก เดี๋ยวลุงเอาใส่รถก่อน มา มา ต้องหัวเข้าไหม
ต้องไปรับต้องไปรับพี่เก๋ถือกันนะ
คันใหญ่จริงอ่ะ
เป๊ก
จานเป้มาแล้วจานเป้ ฝนก็จะตกนะครับ แต่ก็คงปล่อยๆเนาะ ไหวไหม
ไหวโอ้ย
ไม่รู้ละ วันนี้เรา
ต้อนรับน้องใหม่
เดี๋ยวพาลุงอุ่นเครื่องกันหนึ่งรอบนะครับดูสดอบวันนี้
กระบังนะ
กระบังมันตีเหรอ
เออน่าจะเป็นกระบัง
ขับงี้ไม่มีเสียงนะ
<laughs> โอเคละ
หมดละ
ไอ้คนคนถีบก็ไม่รู้มันโดนอะไร
โธ่ ว่าแล้วเสียงมันแปลกๆดิ
ไอ้เราก็มองไปนะ
ฝนตกก็จะไปกันนะครับ วันนี้ไหนๆก็จะออกมาแล้วตั้งใจกันมาก ไป
ที่ดูบุหรี่เหรอ
<laughs> เดี๋ยวไปหาที่ดูข้างหน้าลุง
ขี่จักรยานจะดูบุหรี่
ดูนะฮะจะเปียกหรือเปล่า วันนี้เรายิงเข้าอัลสตัดนะครับ
น้องใหม่น้องใหม่น้องใหม่อยู่ข้างหลังนะน้องใหม่
<laughs> ตามมาติดๆนะครับ ฟิตอยู่เหมือนกันนะไม่ธรรมดา
อ๋อ
ลุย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 
ถ่ายด้วยขึ้นเดินด้วย
โอ้ยชิบหายตกรู
ก็ตกทางก็ตกทางแล้ว
อ่าอยู่ตกไหนนะฝน ลงนี่แหละครับ อ่าจะแวะตรงนี้เปล่าโอ้โหวัยรุ่นเต็มเลย
ที่มันดูดกัญชาอยู่ข้างบน
ขอมันดูดปุ้นด้วย ที่พักนะครับผม ไม่ยอมหยุดนะฮะฝนไม่ยอมหยุดครับ แต่เปียกเราก็ไปนะครับ มาดูกันครับ สภาพตอนจบจะเป็นยังไง <laughs> ลุงถีบเร็วกว่าเราอีกอะตอนแรกบอกให้เรารอนะ happy happy ครับผม เปียกก็ happy เนาะ
ใช่ วันแรกที่มากับพี่เก๋ก็ฝนก็ตกนะครับ
<laughs> ใช่ป่ะ
อ่าใช่ แต่ไม่ตกนานขนาดนี้
อันนี้คงเอาไม่อยู่แล้วล่ะคงตกงี้ตลอดแหละ สรุปแล้ว ต้องพักนะครับไปกันไม่รอดจอดสนิทนะฮะ สามคัน พอดีมาจอดใต้สะพานนะพอมาดู ศิลปะใต้สะพานกันนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรนะลุง
กราฟฟิตี้
กราฟฟิตี้ กราฟฟิตี้ต้นกำเนิดมาจากที่ไหนลุง
โอ้ไม่รู้แล้วครับ <laughs> ถามคนแก่ตอบไม่ถูกครับ
เนาะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เกิดไม่ทัน
<laughs> ไหนเป้บรรยายหน่อยที่อันนี้รูปอะไรบ้างครับ
ฮะ
มันรูปอะไรบ้างครับ
จะดีเหรอ
เอามึงเป็นศิลปะมึงเป็นศิลปินไม่รู้เหรอ
ว่าศิลปินใช่แต่เดี๋ยว
เอาบรรยายถึงความหมายหน่อยรูปมันเป็นยังไงนี่เห็นไหม
มันก็ไม่หัวศิลป์ขนาดนั้นนะเราอ่านออกเนี่ย
อืม มันมันต้องมีความหมายนะมันทำออกมาดูสิ เป็นรูปเป็นร่างเนี่ยแต่ละรูป นะฮะอ่ะชมกันไปรูปต่อไปโอ้อันนี้ อันนี้น่าจะเป็น
วิญญาณออกมา
เนี่ย
นะ นี่น่าจะเป็นในแง่ของ จินตนาการ แต่สีเขาสดดีเนาะ เก่งอะไม่น่าเชื่อพ่นในขนาดนี้
ทำตั้งแต่ปีศูนย์ห้า
เก่ง ศูนย์ห้าเหรอ ไอไอ
สิบห้าปีแล้วเนี่ย
ศูนย์ห้านี่มันหัวใจดวงนั้นลุง <laughs> น่าหัวใจศูนย์ห้า
มันสีเดียวกันนะ
สี <laughs> เดียวกัน ทั้งสองฝั่งเลยนะครับสวยๆทั้งนั้นนี่ ดูกัน พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวอาจจะไปต่อถ้าไม่ไปต่อก็กลับนะครับมีทางเลือกสองทาง แต่ว่า ลุงยักษ์ตั้งใจว่าจะขับไปให้สุด ข้างนอกก็ยังตกอยู่นะครับ เนี่ยคือเปียกแน่นอนตกไม่เยอะหรอกแต่ว่าขับไปมันก็เปียกแน่นอน เพราะว่าเราขับลุยฝนไปนะครับลุงยักษ์ก็ สภาพเปียกหมดแล้ว
ลูกหมาตกน้ำ
<laughs>
อากาศดีๆก็ไม่ออกกันคนแก่
ตัดสินใจกันแบบจะไปดีไหมจะออกดีไหมนะแต่เราจริงๆเราอยากออกตั้งนานแล้วเพราะว่าลุงเขาได้จักรยานมาก็อยากจะไป ทัวร์กันสักนิดหนึ่ง
ออกมาล้างรถไงออกมาล้างจักรยาน
นะเบาๆสรุป สรุปแล้วก็ เปียก เปียก สรุปว่าเปียก แต่ก็ยังมีคนอื่นมาปั่นนะลุง คนอื่นก็ปั่นนะเขายังปั่นอยู่นะ
เจอเจอยายแซงไปกี้นี่ผมแม่งโอ้โห
ยายแซง เจออีไบค์แซงไปนะครับผม นะ
ตายายขี่แซงเฉย
นี่คนวิ่งก็มีนะครับ มีคนวิ่งด้วย วิ่งตากฝน ก็เนี่ยแหละครับเป็น คนชอบปั่นก็เอาแน่นอนกับดินฟ้าอากาศไม่ได้บางทีก็
รูปไปให้น้อง
คิดกลัวกังวลก็ไม่ได้นะครับ
เด็กน่ารักจัง
อากาศถ้ามันไม่เย็นออกมาก็ ปั่นไปเถอะเปียกก็
อยู่บ้านกินเบียร์ดีๆก็ดีแล้ว
ผมพยายามพูดให้มันดีลุง <laughs> ลุงพูดซะ <laughs> ลุงอยู่บ้านกินเบียร์กินเบียร์
ป่านนี้แม่งเมาแล้ว
ถีบจักรยานไปแล้วให้น้องเลี้ยงเบียร์สักหน่อยลุงบอกไม่เปลี่ยนใจแล้วเดี๋ยวกูเลี้ยงเอง
เดี๋ยว
มีไข้แดกอีกตาม
เดี๋ยวไปกินในเมืองเดี๋ยวเดี๋ยวไปเยี่ยมพี่ขวัญในเมือง ไปกินค็อกเทลในเมืองเลยแล้วพี่ขวัญอยู่นะไปถึงก็เปียกพอดีอะ ฮะ
สิบกิโล
จริงดิ
เออ
รอดูสิ ว่าฝนจะหยุดไหม ถ้าฝนหยุดก็ไป ฝนไม่หยุดก็นู่นทางกลับอยู่ข้างหลัง เห็นไหม
มาแล้วมีคนมาหลบฝนอีกแล้ว
มีคนปั่นอีกเห็นไหมเนี่ยยังมีอ่ะ เนี่ยพักใต้สะพานลอยเหมือนเราเลย <laughs> ไปครับไปต่อครับ ลุย ยังไงก็ต้องลุยแล้ว ก็ซาลงหน่อยนะเป้นะ ว่าไหม นี่ฮะอยู่ใต้สะพานเมื่อกี้นี่ อีกกิโลนะเมื่อกี้
อีกสิบสามกิโล
ลุงบอก สิบสามเหรอ ใคร
ยายที่ไปเรื่อยๆ
ใครไปโกหกแกบอกห้ากิโลเมื่อกี้ <laughs> ครับ ตรงนี้เป็น สวนที่เขาปลูก พวกต้นไม้เล็กๆนะครับขายนะครับ ใหญ่มากนะครับ อยู่นู่นสุดลูกหูลูกตานู่นยังมีคน ทำงานอยู่เลยนะครับ ถึงแม้จะฝนตกก็ตาม ส่วนลุงก็อยู่ข้างหน้าเราแล้วตอนนี้ ลุงบ่นปวดตูด ขับจักรยานครั้งแรกนะฮะเป็นงี้ทุกคนแล้วครับ ตูดระบม นะครับ ยี่สิบกิโล เอาให้ตูดบานเลยลุง <laughs> ตรงนี้ก็ผ่านเส้นทางของเลียบแม่น้ำนะฮะ สำหรับนักวิ่งนะครับใครชอบวิ่งนะครับแนะนำนะครับเส้นตรงนี้นะครับวิ่งไปกลับก็น่าจะได้อยู่ประมาณ เจ็ดแปด กิโลนะครับเส้นสวยๆนะครับ วิ่งสบายๆไม่มีรถนะครับเพราะตรงนี้ห้ามรถวิ่งนะครับ ก็จะมีแต่จักรยานแล้วก็ นักวิ่งนะครับที่ชอบวิ่ง จะมาวิ่งกันตรงนี้ อากาศดีๆวิ่งกันแจ่มเลย
นี่แม่งแจ่ม
เนี่ยลุงตรงนี้เขามาวิ่งกันเยอะ นี่เพื่อนๆตรงนี้เป็นแปลงผักนะครับผม ผักปลอดสาร เนี่ยแปลงผักลุงเต็มเลย โอ้ย ไกลความจริงแล้วครับ
ตัวนี้เปรี้ยว
โอ้โหนี่
ถ่ายให้ดู จุดหมายปลายทางอยู่ตรงโบกตรงสูง
นู่น
ขี่มากี่โลวะเนี่ยเป้ จากที่เราพักเนี่ยขี่มากี่โลแล้ว
ตอนนี้สิบกิโล
ฮะ สิบกิโลไม่พักเหรอ
ฮะก็ถึง ทางข้ามตรงแฟนเสียถ่วมแล้วนะครับ
โค้งนู้นสิบ ตรงโค้งนู้นสิบมานี่
โอ้ยเหนื่อย อุ้ยลูกหมาน่ารักจัง ฮัลโหล <laughs> โอ้ ข้ามฝั่งนะครับ เดี๋ยวก็เข้าอาร์ชตัดกันแล้วก็ เดี๋ยวจะไปพักกันในอาร์ชตัด นะครับคือจุดหมายสำหรับวันนี้ ลุงอะ
สรุปไปสรุปไปคนละเส้นทาง
ลุงอะไปเดี๋ยวไปเจอตรงนู้น ตามลุงไปก็ได้ ตามลุงไปเลย ดูดิลุงจะไปออกไหน
ไม่เลี้ยวมาด้วย
ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวตามไปเลยตามไปเลย
เดี๋ยวแกถีบลงบันไดนี่เบรกกันนะ
<laughs> ตามลุงไปนะครับ ตอนนี้ลุงคิดว่าลุงคงรู้เส้นทางตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ลุงจะไปถูกทางหรือเปล่าครับผม ตรงนี้ก็แวะเข้ามาทางใต้สะพานนะฮะ ข้างหน้าก็เป็นอพอลโลเดี๋ยวเราจะผ่านอพอลโลผ่านจากอพอลโลไปก็เข้าไปอาร์ชตัดแล้วนะครับ จุดหมายที่เราจะไปวันนี้เดี๋ยว มาดูกันนะครับว่า คืออะไร ครับผม โอ้วัยรุ่นออกกำลังกาย ขยันขยัน โอเค โอเค ไว้จ้ะ ยอด ฝนหยุดแล้วนะครับ แต่ก็ยังเปียกอยู่นะครับ ยังมี แฉะแฉะ ตามพื้นถนนอยู่บ้าง แต่วันนี้คนน้อย คนน้อยคนไม่เยอะนะครับ คิดว่า คงกลัวฝนกันแล้วก็ไม่กล้าที่จะออกมาเดินเล่นกัน นะก็มีแต่พวกเรา ที่ อยากจะออกมา ฝ่าสายฝนกัน นะ ตามลุงไป นะครับ ใต้สะพานถึงแล้วนะครับ ข้างหน้าก็เป็นอพอลโล ครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดชุมนุมของ บรรดาวัยรุ่นทั้งหลาย มาเล่นสเก็ตบอร์ดกันที่นี่นะครับ มีความสุขกันใต้สะพาน เราก็ขับกันไปต่อ นะครับ ตรงนี้เป็นทางจักรยานครับ ยาวๆนะครับสำหรับในเมืองนะฮะ ทางจักรยานโดยเฉพาะนะครับ ทางคนเดินจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นไงลุง ตูดบานยัง
ครับผม เริ่มแล้วเริ่มมันเริ่มมันเริ่มชาแล้วนะ
เริ่มช้าเดี๋ยวก็ชิน
นี่มันเริ่มชาแล้ว
ใกล้ถึงละ <laughs> ลุงหิวเบียร์เว้ย <laughs>
ก็
โห เกือบไปแล้วลุง
ตอน <laughs> ตอนแรกก็อุตส่าห์รักษาทรงได้นะเสือกตอนหลังเสือกหมุน
เออ โอ้โห เมื่อกี้ลุงลื่นนะครับ ขอบฟุตบาทนะครับ ต้องระวังนะครับ โอ้โห ลุงหมุนติ้วเลยดีนะไม่เป็นไรมาก หมุนสองตลบเลยลุง โอ้ย อันตรายนะครับ ขับจักรยานก็ต้องระวังด้วย ตรงนี้เป้ตรงนี้จะหายหรือเปล่า
ฮะ
ตรงนี้มันจะหายหรือเปล่า
ไม่หายหรอกก็ลุงเสียบนี่ไง
ใช่ไหม
เปียกเสียบกลาง
ใช่ไหม
แล้วล็อกสามคันติดกันเลย
สามคันติดกันเลย
อ่า
มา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  จอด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  นะครับ อันนี้ก็เป็นอาร์ชตัดนะครับผม มาเที่ยวกันนิดนึง แวะเข้ามาเยี่ยมน้องนะครับนะอยู่ร้านไหมไทย นะมาเยี่ยมพี่ขวัญ อืม อร่อย ครับก็มาถึงจุดหมายปลายทางที่เรา ตั้งใจจะมากันแล้วครับสำหรับวันนี้นะฮะก็แวะมา อ่า จะไปอีกเหรอ <laughs> อย่างที่บอกนะครับขับมาเรื่อยๆตั้งใจจะเข้ามาในเมืองมาหาพี่ขวัญที่ร้านค็อกเทลนะครับแล้วก็มาดื่มค็อกเทลกันสักคนละแก้วนะแล้วเดี๋ยวก็อาจจะหาทางกลับบ้านกันอาจจะปั่นกลับหรืออาจจะนั่งรถรางกลับอันนี้เรา ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจบคลิปสั้นๆเล็กๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันดีนะครับแล้วก็จะนัดใครมา ปั่นไปด้วยกันอีกนะครับผมพบกันครับโอกาสหน้าสวัสดีครับ อาจารย์เป้ bye bye <laughs> ลงยักษ์ bye bye <laughs> สามนิ้วด้วยเหรอ สามสามนิ้ว